ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานตามวันเกิด จะทิศนู้น ทิศนี้ หรือทิศไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างที่รู้กันนะครับ ตามวันเกิดแน่นอนการหันทิศต้องไม่เหมือนกันแน่นอน แต่การหันทิศที่ถูกต้องเนี่ยจะส่งเสริมดวงได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการงาน ความมั่งคั่งและความสำเร็จนะครับ มันจะเรียกโชคเรียกโอกาสได้เป็นอย่างดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แปด วันเกิดนี้หันไปที่ไหนแล้วเฮงปังไปดูเลย สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ ควรหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับ ควรหันไปทิศตะวันตกนะครับ ดีนะ สำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ หันไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ สำหรับคนเกิดพุธกลางคืนนะครับ อยู่ทิศตะวันออกนะครับ ดีจริงๆนะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ควรไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับ ควรเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ควรไปทิศเหนือนะครับผมสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สุดท้ายเนี่ยควรหันไปทิศใต้นะครับสำหรับ แปด ทิศนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ลองไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับ เพราะว่าการนั่งในทิศที่ดี ทิศมงคลกับการตามวันเกิดเนี่ย ก็ช่วยส่งเสริมให้กับดวงเราได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นไหม คุณต้องลอง แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดฮวงจุ้ยดีๆ กับอาจารย์แบงค์ฮวงจุ้ย one minute แค่ปรับชีวิตก็เปลี่ยน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกัน